สองคำทำงงในภาษาอังกฤษนะคะ วันนี้แหวนมีสองคำพูดภาษาอังกฤษนะคะ ที่เพื่อนๆบางคนอาจจะเคยได้ฟังหรือว่าเคยได้ผ่านหูมาบ้างนะคะ ที่ทำแล้วชวนงงมากๆเลยนะ เวลาที่เราได้ยินในหนังหรือว่าได้ยินคนพูดกันนะ นั่นก็คือคำว่า ain't ain't หรือว่าอีกคำก็คือ how come how come สองคำนี้เนี่ยเป็นคำที่ได้ยินกันบ่อยในสำเนียงภาษาอังกฤษของคนอเมริกันนะคะ จริงๆแล้วสองคำนี้เนี่ยมันเป็นคำพูดที่ไม่อาจจะไม่ถูกต้องในการใช้ภาษาอังกฤษสักเท่าไหร่นะคะหาในพจนานุกรมก็ไม่เจอเหมือนกันนะคะ แต่ว่าคนอเมริกันเนี่ยเขาก็ใช้พูดกันอยู่ดีนะคะสำหรับสองคำนี้นะคะคำแรกก็คือ ain't ain't ตัวนี้เนี่ยมาจากคำว่า am not is not are not have not นี้มันแปลงมาจากคำพวกนี้นะคะ จริงๆแล้วมันไม่ถูกต้องเนาะคนอเมริกันเขาใช้กันทั่วไป บางคนก็อาจจะไม่ใช้ บางคนก็อาจจะใช้นะคะ มันเป็นการพูดในชีวิตประจำวัน ดังนั้นเนี่ยเราก็ควรที่จะรู้เอาไว้เพื่อเป็นประดับความรู้เนาะดีกว่าที่เราได้ยินแล้วเราไม่เข้าใจว่าเออเขาพูดว่าอะไรกันแน่นะคะ เรามาดูตัวอย่างของการใช้ ain't นะคะ อย่างเช่นเราพูดว่า I ain't feeling too well I ain't feeling too well มันก็คือหมายความว่า I'm not feeling too well นั่นเองนะคะ ประโยคที่ 2 ก็คือ He ain't coming with us. He ain't coming with us มันก็หมายความว่า he's not coming with us. He not coming with us ประโยคที่ 3 ก็คือ They ain't in the stock. They ain't in the stock มันก็หมายความว่ามันไม่มีของในสต็อก จริงๆ แล้วพูดได้ว่า They are not in the stock. They are not in the stock. ประโยคสุดท้ายก็คือ They ain't never been to Las Vegas. They ain't never been to Las Vegas มันก็หมายความว่าเขาไม่เคยไปลาสเวกัสนะคะ ประโยคที่ถูกต้องจริงๆ ก็ต้องพูดว่า They've never been to Las Vegas. They have never been to Las Vegas เห็นไหมคะ การใช้ ain't เนี่ย จริงๆ แล้วมันไม่ถูกต้องแต่ว่าในคนอเมริกันเขาใช้กันนะคะ ก็แล้วแต่ถนัดถ้าเพื่อนๆ อยากใช้ก็ใช้ได้นะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆ อยากพูดให้ correct ให้ถูกต้อง grammar ก็ใช้ประโยคที่หลังอันที่ 2 อันนี้นะคะได้เลยนะคะ ต่อไปคำที่ 2 นะคะก็คือคำว่า how come how come how come นี่แปลความหมายได้ความหมายเดียวกับคำว่า why why ก็คือทำไมทำไม แต่ว่าคนอเมริกันเนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนไปอีกแล้วนะคะ ก็จะใช้ว่า how come แทนที่จะใช้ why นะคะ บางคนก็อาจจะใช้ บางคนก็อาจจะไม่ใช้ อย่างเช่นประโยคว่า How come you want to go to Thailand? How come you want to go to Thailand? แทนที่จะถามว่า Why do you want to go to Thailand? Why do you want to go to Thailand? แต่คนอเมริกันก็จะใช้แบบนี้ หรืออีกตัวอย่างหนึ่งก็พูดว่า How come you don't want to go to England? How come you don't want to go to England? แทนที่จะพูดว่า Why don't you want to go to England? Why don't you want to go to England? นะคะ ประโยคสุดท้ายก็พูดว่า How come you don't tell me you got a new boyfriend? How come you don't tell me you got a new boyfriend? แทนที่จะพูดว่า Why didn't you tell me you got a new boyfriend? ใช่ไหมเขาใช้ how come แทนนะคะ การใช้ประโยคเหล่านี้เนี่ยแล้วแต่ถนัดเลย ถ้าพูดในอเมริกันเนี่ยก็จะเข้าใจได้ว่า how come ก็คือการใช้ why แทนนั่นเองนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆจะเอาคำเหล่านี้ไปใช้ก็ได้ไม่ผิดเหมือนกัน แต่ว่าถ้าอยากใช้ภาษาอังกฤษที่ถูก grammar ก็ให้ใช้ในประโยคหลังแทนละกันนะที่ความชอบความสบายใจกันเลยนะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไปได้ยิน ain't และก็ how come ก็จะได้หายสงสัยกันนะคะ ว่ามันหมายความว่ายังไงกันแน่นะคะ โอเคสำหรับ ain't how come วันนี้ก็มีแค่นี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ แล้วก็ใน Facebook อย่าลืมกด follow แล้วก็ see first คราวหน้าแหวนจะได้นำเทคนิคหรือคำพูดที่อาจจะไม่ค่อยได้ยินในภาษาอังกฤษสำเนียงอเมริกันมาให้ฟังกันนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย